สวัสดีครับ คุณป๊อปวันนี้เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูนะครับ ก็คือ อันดับแรกนะครับ อันดับแรกที่เราจะต้องให้ดูนะครับ อันนี้ฝั่งนี้เป็นท่อระบายนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้เป็นท่อระบาย ถนนนี่นะฮะสูงกว่านะครับ1 เมตรนะครับ ทีนี้นะ ตรงนี้ระบายน้ำได้ดีแน่นอน แล้วก็กว้าง 6 เมตรนะครับ ด้านนี้นะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวบ้านสวยๆนะครับ มาตามมา พร้อมๆกันนะครับ คุณป๊อป อันดับแรกเราก็มา เจอประตูบ้านดีไซน์แบบเก๋ไก๋ เปิดประตู นะครับ หลังจากที่เดินเข้ามาเราจะเห็นบริเวณพื้นที่อันดับแรกเลยเหลือๆก่อนนะครับ ดูชี้ให้ดูก่อน จากข้างบ้านสวยๆตรงนี้นะครับ แล้วมาถึงตรงกำแพงฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ 5 เมตร นะจากฝั่งนี้มาถึง 5 เมตร แล้วจุดที่ 2 รีวิวจุดที่ 2 ก็คือด้านหน้าเนี่ย3 เมตร จากกำแพงนี้ นะครับ มาถึงตัวบ้านเนี่ยนะ3 เมตร นะครับ แล้วก็ นะไหนๆก็ไหนๆแล้วพามาดู พาคุณป๊อปมาดูด้านหลังก่อน เดินมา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 นะครับ ด้านหลังก็เช่นกัน ด้านหลังนี่ก็โอ้โหโล่งๆเลย นะครับ โล่งๆเลย2เมตร50นะครับ จะเห็นได้ว่าชายคาของเรา นะห่างจากกำแพงมากนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ นะครับ เหลือๆปะ เดี๋ยวตามมาครับคุณป๊อปตามมา ตามมาตามมานะครับ อันนี้เนี่ยเป็น ม้านั่ง ตรงนี้นะบริเวณม้านั่งหน้าบ้านนะครับ เข้ามาบริเวณ ภายใน ตัวบ้านนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้าก่อน ด้านหน้าเราก็จะโชว์กระเบื้องแบบนี้แหละครับ ลายเก๋ไก๋ เข้ามา ยินดีต้อนรับนะครับ เข้ามาสู่ในบ้าน นะ เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับ คุณป๊อป นะห้องแรกเลยนะครับ สังเกตได้ก็คือ นะบานพับตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 นะครับ ใช้ 4 ตัวแล้วตัวนี้ นะเป็น ตัวอย่างดีแล้วก็ นี่อีกตัวหนึ่ง นะ ตัวดูด นะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอมันจะตัด อันนี้ห้องที่ 1นะสวยงามนะครับ ดูวิวหน้าบ้านก่อน สวยมาก นะครับ แล้วก็ ตาลายหน่อยนะครับ ต่อไปห้องที่ 2 เราเข้ามาในห้องที่ 2 ครับบ๊อบเช่นกัน อันนี้เป็นห้องที่2นะใหญ่มากๆ ขนาด 3 เมตร คูณ3เมตร50นะสวยงาม นะ มาดูหลังบ้านเราดีกว่า หลังบ้านเราจะเป็นแบบนี้บุ ต่อไป เป็นห้องใหญ่ เป็นห้องใหญ่ ต่อไปเป็นห้องใหญ่นะครับ นี่ ห้องนี้ 4 เมตร ใหญ่มาก นะครับ ได้วิวหน้าบ้าน พาเดินมาดูหน้าบ้านก่อนเราได้วิวหน้าบ้าน นะครับรั้วสวยๆแล้วก็ฝั่งนี้นี่ด้านข้าง นะครับโล่งๆเลยนะครับบรรยากาศน่าอยู่ มากๆเลยอันนี้ด้านข้าง นะ เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ เดี๋ยว พามาดู ห้องครัวนะครับ อันนี้ห้องครัวนะ มีเปิดประตู ออกไปด้านหลังบ้าน นะครับนี่ ออกมาแล้วด้านหลังนะครับด้านหลังบ้านก็จะเป็นประมาณนี้ยังโล่งๆโล่งๆนะครับ ด้านหลังบ้านก็จะเป็นประมาณนี้ฝั่งทางนี้ก็โล่งๆนะครับ นี่เป็นตัว เคาน์เตอร์หรือว่าเป็นซิงค์ล้างจานนะครับ ใช้แผ่นใหญ่ นะ สวยงามนะครับเรียบหรูนะซิงค์ล้างจานนะครับ ง่ายๆนะครับ แล้วก็นะห้องน้ำเลยทีนี้นะครับ มาดูห้องน้ำก่อน นะ นี่ห้องน้ำนะครับ สบายๆนะครับมี เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับก็ นะ ทั่วไปนะครับเป็นอ่างล้างหน้านะครับ นี่ ชักโครก ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับก็ สวยงาม นะครับ เดี๋ยวพาย้อนมาดู ห้องโถงอีกรอบหนึ่ง โอ้ นะโล่งมากๆเลย นะครับ พามาดูมุมหน้าบ้านสวยๆก่อนอันนี้หน้าบ้านของเรา นะครับวันนี้เหมือนเดิมมาทำความสะอาดเป็นฝ้าหลุมด้านหน้า